สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดีเบอร์ทุกท่านที่เข้ามาหับส้มซ่องน้องคำพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อ่านางพอนางบิว
มา มามากินต้มสดเหมือนกันพี่น้อง
<laughs> ยิ้มหวานอีกเลยพี่น้องเอ้ยพอนางบิวนี่โอ้ยไปไกลๆเพิ่นก่อน
มาทางนี้
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
มามาแม่น้องกิกกี้แม่น้องแก้มบุ๋มมา
กลับสบายดีพี่น้อง
ละสาวเข้ามากินน้ำกัน
กินต้มสมกินต้มสม
สาธุ
มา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 
สาวมานั่งนี่ละสาว
มา
มาคำหนึ่งสองคำกิน
ใช่อีซานี่นะคือบรมสดน้ำสนะ
เพื่อนหนึ่งขาว
เอางานอันเรื่องงาน
งัดงัดงัดอื
อืม
มจ้า
จะเป็นแนวใดดอกเนาะ
ครับครับเอา เอา
เฮาก็ซื้อมาไว้เถอะนะ
อ่าน้องเกียร์น่ะบ่นี่นะ
แม่นหาน้องนักเขียน
รวมพ่อกันบ่
ไป
สบายดี
มามามาค่อยๆมา
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ละสาวพี่น้องเอ้ย
หาแม่เฮ้ย
เป็นมาหลิน
อ่าเด้อ
แล้วน้ำซุปนะพ่อง เจ้าผู้หมักนะ
โอ้ยกระหมักกันแล้วเนาะ
ตำมาไว้เท่านี้
ก็มากกันแล้วเนาะ
มันเห็ดน้ำสูบ อืม
เฮายังโหลดคลิปอยู่อยู่เฮือนบ่มีบ่มีสัญญาณในมื้อนี้นะออกไปโหลดอยู่นอกพู้น
เกาะเตียง
อ่ะโตบอกกินบ่สะเจ้าของซ่องนะ
อยู่เฮือนน่ะสัญญาณบ่มีพี่น้องเอ้ย
มาเด้อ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 
เรียบร้อยมา
กินแล้ว
ปลาเจ้า
มาได้แม่เลย
ลม
ตำกว่าเท่านี้จี๊ดขนาดเนาะ
บ้าปนา
ตำกล้วยทานีพี่น้องเอ้ย
เหนื่อยดังเหนื่อยดัง
อืม
แนมมาดูทุกคนแนมมาพี่
แซ่บพี่น้องแซ่บ
แป๊บหนึ่งเด้อ
แป๊บนึงเด้อตกลงเปิดไว้หรือว่ายังวะ หมากยังเหลืองๆเนี่ย
มะนาว
เกลือเกลือ
บอกว่าแล้วหมากนาว
อืม
มาเจอเนาะ
นำไป ทำ ทำไปเลย ท่านลีไดนี่นี่ตุ่มยังบ่เบิ่ง
สองเสียแล้วลบผมให้กัน
เออ
อืมแซ่บบ่ซ้ำ
อืมแซ่บ
กินกิน
ผักอะไรเนาะเรื่องเนาะ
นะปอมา
มือมือยังอยู่กันเนาะ
เทิงอยู่เทิงอยู่พญาจอย
คือยาเลย
เอ้าอ้ายน่ะยาแล้ว
เดี๋ยวไว้เถอะไอ้ โอ้ยมือมือแม่น้ำ <laughs> สู้หนู
อาพี่จันเจ็บท้องพัน
ว่าที่เผามาให้แล้วจับ
แม่น้องแก้มบุ๋มเออแม่น้องอ่ะเนยมากินหน่อยไหม
บ่เป็นหยังดอก สงสัยเพิ่นย่านเสียงเสียมก็บ่จักกินหลายบ่ได้นี่จะเสียงเสียมอยู่เพิ่นจะได้
เพิ่นยังหยามลูกผมอยู่เนาะพี่น้องอันเนยพี่น้อง
เฮ้ยหาเสียมพ่อโอ้ยบ่ต้องห่วงเลยว่ะ
<laughs> เป็นอะไรพี่ใหญ่จอยแซ่บอยู่บ่
ครับครับ
แซ่บแซ่บ
แซ่บเพิ่น
จำเปิดให้นี่แซ่บ
แม่น สิได้แต่มันอย่าเคิงจักหน่อย เนาะ มันออกมาจากคุกพอดีกินเลย
ยังรสชาติยังเหมือนเดิมอยู่
ๆขุก <laughs> ให้ออกมาจากขก
<laughs> ว้าวอยู่เฮือนบ่มีสัญญาณนะไปโหลดคลิปอยู่พุ
ไป
อยู่โน่นเขียนบ่
อืมมันลม
มื้อนี้เงียบเลย
มันลม
แม่น
แล้วปัญญาก็สบายเนาะ
ถ้าออกมาหน้าอยู่บ้านใหญ่กับบ่ได้คือกัน
โอ
เฮ็ดยังบ่ได้เลยยังเฮือนน่ะ
้ บ่
เขาอยู่หน้าน่ะเพียบ
อืม
นั่นเธอก็ออกไปนั่งอยู่ข้างน้องครับผู้โตดโป๊ดผู้แล้วผู้
บ่ บ่มีสัญญาณคือกัน
อยู่เนื้อบ้าน
ทำนองมา
เนื้อฮงซีภาษาต่างได้แถวนั่นแหละ
อืม
ทางเนื้อ
อืมไปเที่ยวน่ะ
อันน้องเขาอันไปติด
อืมเอากินกิน
นั่นน่ะกกไม้ลายเมื่อกี้กันเนาะ
อืมแต่ อืม
ก็บ่มีสัญญาณ
แต่ว่าเรื่องสวนน้ำสุกน้ำเฮามันก็เท่ใส่ได้
อืม
อืม
เนาะ
อืม
เดียวกันนั่นน่ะเนาะ
อืม
แม่น
อืมอืมกินผู้เดียวแม่น้องแกบุ๋มแบบ
กิโลนะเธอ
เนื้อเผา
เขาเนาะเขา
ยับเข้าอ้ายยับไปเรียนไปทางพู้
โอ้ย เจอเนาะ
มามาอืมอืมอืม
อืม
อืมแม่น้องแก้มบุ้มนั่นหมักน้ำสุป อืม <coughs> แต่หนาแล้วต้มเลยเด้อ
แม่น รสดีเราก็ยังมีอยู่ในนั้นน่ะพอดีเราสิต้มท่า <laughs> แม่น
อืม บ่ต้องเอาซีนเด้อกระดูก
<laughs> ว่าประชดเพิ่น
เอาซีนน้ำเนเด้อให้แง่แน่ จะนี่ก็บอกกินเนาะ
ลมแรงนะมื้อ
แต่นี่
มื้อนี้ยังไคแน่เมื่อวานนี่ลมแรงแรง
กินบ่เฮ้ย
นอนได้พักกันยัง
อืมน้ำซุปมันแซ่บเลยนะ
แซ่บบ่
อืม
อืม
ได้
แต่
แซ่บแซ่บเรื่องน้ำซุป
มันใหญ่ด้าน
ตัวพ่อเรื่อง
เอาจับเป็ดเลย
อืมอย่าพลาดอย่าพลาดหยุดหยุด
มา
จ้าพี่น้องเพิ่นไปเลย
ปักแล้วไอ้เพชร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 
จัดการเฮาเจ้า
เพิ่นอยากเสี่ยงเสี่ยงเสียมครับครับ
ยันเขาเสื่องเสียม
เพิ่น
อันเพื่อสิเสื่องเสียมเขาเขาสิเสื่องเสียมเพิ่นก่อน
บ่
นอนหน้าเด้ของหน้าบ่มี
อ๋อเพิ่นแกล้งกันแล้วนี่เนาะ
แข่งกันสิเสื่องเสียมกัน
แม่น
น้ำตอนคือหมกโจกกับหมกเสียม
แม่น
ดุยจ้าเอาไหม
ไปบ่อายเป็นปอบ
ว่ามาสั่งว่า <laughs> เป็นปอบแต่ผู้เดียวติซะนี่นะ
อืม
ผู้ใหญ่จ้อยก็ยากเลย
กินอิ่มบ่อายจะบ่ต้องหยาด
คือมาโชดตัวเองอ่ะ
อันแนมหน้าแนมหลังอยู่หมู่พายาไปเลยแล้ววะ
จะบ่ต้องหยาดด้วยลงมาลูก
ดุยดุย
ลูกมันอ้วนอยู่บ่เพาะ
อ้วนตัวเดียว
อย่างโอเค
อืม
แม่น
ปีละสองตัว
น้องอ่ะแก้มบุ๋มอยากได้อย่าได้เพิ่นนอนนะคะเด่นนะลูกเพิ่นนะ
มัน
เด่นนะ
กัดมันยังไม่กัดมันกัดครึ่ง
พอน้องอันเอ้ยบ่กินบ่ มาน่ะแม่ ปัดคัดหลังอยู่แล้วมา
ตาดูคือแม่เลย
อืม
เขาว่าเหมือนไอคิวเลยค่ะว่ะ
ก็สั่ง
เออปีเดียวกันคิวปีเด้อ
เดือนเดียวกันอีกได้
อืม
อื
เลย
มอยาก
อย่าเชื่อหมกเสียมกันไปแล้ว
แม่น <laughs>
เอาก็จะกินต่อพี่น้องเลย
แม่นะกินต่อ
โอ้ย
ไอ้น้องอันเนยบ่กินมันก็จะไปทางใดเนาะพี่น้องอันเนยเฮานี่
เฮ้ยชะนี่ ลงมาเฮ้ย
ลงมาสมเฮ้ยลงมาทอดไปสิลงมากอ่ะ พูดมาที่เฮาก็ได้
โหลดอันนี้อ่ะมาโหลดอันนี้เพื่อนเฮา อืมโหลดอันนี้เด้อเฮ้ย เอ้ย แล้วก็มาโหลดที่เพื่อนเฮา
อืมเออตาต่อว่า
อืมเอาต่อไว้
เออเออเออ ตื่นแล้วเคี้ยว ตื่นแล้ว
ตื่นนอนเนาะ
เพิ่นตื่นนอนแม่น
ธรรมดาของเล็กน้อย
ข้าวสวยเบิ่งเบิ่งลูกเบิ่ง นางแก้มบุ้มเพิ่นก็มาอีนางเฮิงเพิ่นมาเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้มาน่ะดอกแม
มาเยี่ยมยามร้านอีกแล้วพี่น้อง่
น
เยี่ยมยามสั่งนะ
<laughs> ถึงใส่มาเจอเบิ่งพอน้องบิวบ่จักนี่เนาะว่าเพิ่นนั่นหาแนวคู่เห็นแล้วบ่
คนโสดเบิดสุคนแห่งมาดูอยู่
<laughs>
พ่อหยอกพี่น้อง
มึงอย่านะมึงแรงนอนนอกมุ้งนะมึง
ซอยๆ <laughs> เดี๋ยวสิบอกพอน้องแก้มบุ๋มก็เมื่อนี่ เพิ่นอยู่เฮือนได้อนี่เนาะพอน้องแก้มบุ๋มนี่
แม่นแล้วจ้า
มามาซะนี่ เจ้าบ่มาบ่เบิดได้นี่ เพราะว่าเพิ่นจงไว้ให้หั้นนะ
อืมปั้นบ่นาว มันจะเจอมันคือขา
อืม อืม
ไม่เอา ปั้นบ่นาวหรอ เงายังอาบน้ำเรียบร้อย
หืม
เห็ดตะเกียบตัว
เห็ดตะเกียบอยู่ใช่
โอ้ยมันมีงานมาแต่งตัว
เอาล่ะเรียบร้อยเพิ่น
ทางไปอยู่เมื่อ ไปให้ว่างานแต่ง ให้ว่างานแต่งดอง
ให้งานแต่งดองซะนี่วะ
ไม่ใช่บ่วงสด ของบ่มีคนได้สด นี่นะ อืม
ทักทายแล้วพี่น้อง
ทักทายแล้ว
อืมซะนี่พี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องมากินนั่นตำกล้วยทานีนำกัน
บ่สนหรอกเขากินอย่างเดียว
แม่นกินตำกล้วยซะนี่พี่น้องเอ้ย
เด้อ มือวันเคี้ยวยัง ดุยดุย
สิญาติยังมาป่องมามากินนำกันนี่
โซอะไรเลยแหม่ โซแห้งเพราะว่ามันบ่ลบผมหาย
<laughs> ผมงอกได้อหั่นน่ะจักเท่าไรเส้นพุ่นเด้อ
เดี๋ยวกันเนาะ อืม เสียวบ่ อืมอืม
โอ้นี่
มันเกิดก่อนเฮาอีก
เออลูกนะคะยังเห็นให้สองสามซะเพิ่น โพดโพอลังการ
ชื่อมาเที่ยว
มันก็เสียเบิดหั่นแหละ
พี่น้องเอ้ยพากันเว้าไปตามภาษาเลยพี่น้องเอ้ยเว้าผมงอกไม่น้องอาเนยเพิ่นบ่ได้ลกผมเทิงนะพี่น้องเอ้ย
แค่น้องเพิ่นค่ะมันคือมีงอกบ่เว้ากันนะ
ต่อตอดแต่ยังน้อย ต่อตอดหัวเพิ่นน่ะ
ต่อต่อน่ะมีเลยเนาะ
แม่น ต่อตอดหัวเพิ่น
หายน้ำผ้าห่ม
<laughs> แม่นเพิ่นให้น้ำประหม
ของเพิ่นนะ อ่าพอห่มอีบุ้มได้นี่นะ
ก็อย่างเพิ่น
เนย ผมอันผมอีบุ้มได้เนย เป็นของเพิ่นบ่
เพิ่นห่วงพี่น้อง
งาม
แม่น
ว่าเพิ่นลานห่วงผมตุ้มให้ไม่ใหญ่
แม่น คนน้อยก็ให้อยู่เทิงเรือนพู้นบ่
อืม
เพิ่น
ไปแวะว่าไป
ให้ว่าเสียงหายเลย
น่ะเชียงไฮ้
นอนละแง่ง อยู่นอนบ่ นอนเด็ก ตื่นเช้า
มันคือนอนดึกตื่นตื่นเช้าเธอ
ไม่เลิกเรามาค่อยนอน
นอนนอนมารับบ่
นอนแล้วนั่งเบิ่งหนัง
อืม
ครั้งแรกแล้วก็เคลียร์น้องมอม
เสียเบิดคืน
ตื่นเช้าแล้วตื่นตี
อย่าแม่
ไปหา ของวัด
I love you จะตื่นหยบแล้ว
พี่น้องแล้วน้องเป็นมันผิดแล้วถ้าอยากไอไอบ่สนแหละ
อ่า มันบอกว่าวาง
I love you
ยังมาสาวนี่
กูรักมึง
อ่าเนี่ย
เกลือเกลือมันนะ
หยัง
ตัว
หมักถั่วดิน
อืม
พระเจ้าก็ลกพักขะแยงมาใส่แล้ว
อืม
อืมเขาแล้วขายมา
อืม
ถ้ากระแย่งก็อยู่ในตีนฮะเขาเลยเฮ้ย
ปกติก็ตำใส่เลยเนาะสาว
อืม
ตำใส่เลยนี่เนาะแซ่บเพื่อจะของ
ถ้ากระแย่งเขาเจ้าเก็บจากตีนห่านเขาเจ้าอะไรพี่น้องเลย
นะว่าเอาโพดพอละ ตำสุก
อ้าว มือน่ะเองยังไปเก็บอะไรตีนเทียงเองนะมากินสมนะ
ห่านแค่
บ่
พักกระแย่งนะเออ
อืมเพราะว่า
ไม่ได้ซ่อนะ
เพราะว่าห่านเขาเจ้าอยู่ติด ไหนาพี่น้อง
ตีนไหหน้าตีนหนทาง
แม่น
ตีนห่านพระเจ้าของเรา
อืม ก็เมื่อมันไปรีวิวเนาะ
อืม
อืม
รีวิวรถเป็นยัง
บรรยากาศดีดีพี่น้องห่างไทยเนี่ย
แม่นเฮาไปโหลดคลิปมาเด้
แม่นถ้าไปโหลดคลิปมาแล้ว แบบมันโล่งๆแล้วก็บ่มีเฮือนไผบ่มีห่าน มันอยู่ผู้เดียวนะฮะนะ บรรยากาศดีวิวงาม
แม่น
ตกลงโปรโมทให้เขาเขาให้นะกูอยู่บ่วะ
เขาปัญหาพวกคลิป
อืมไม่ได้เสียเงินเลยซื้อน้ำข้าวติ
อืม <coughs>
ดึงรถ
เบิ่งกล้องให้แม่น้องไอคิวก่อน
อุ่นน่ะ ยังหาย
พี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องคำนำโชคนะเด้อพี่น้อง
อุ้ย อุ้ย
พบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดี
ไหลจับลูกศิษย์
ได้ระบอจับนะ
จับ
ยังจับบ่ได้ซ้ำมัน
จักหน่อยมันสิเป็นแม่